วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นนี่เลยนะคะตลับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ หรือว่าจะเป็นใส่เหรียญเลื่อนก็ได้เช่นกันนะคะ หรือจะเป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดก็ได้เช่นกันนะคะ ก็คือเป็นขนาดที่ว่ามาตรฐานใกล้เคียงกันอยู่แล้ว ขนาดเดียวกันเลยก็ว่าได้นะคะ หรือว่าจะใส่เหรียญเสมารุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงกับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ ก็ใบนี้แอบกระซิบก่อนเลยนะคะ ว่างานดีเวอร์นะคะ แล้วทองก็ดีน้ำหนักเนี่ย หนักๆจัดไปเต็มๆนะคะ ก็นะคะมาชมกันเลยนะคะ ก็การแกะลายต่างๆนะคะ นี่พอเป็นทองหนักๆหนาๆแล้วเนี่ยถูกใจฐิติเลยนะคะ นี่ การแกะลายและสภาพดีด้วยนะคะ การแกะลายต่างๆ ยกซุ้มบนล่างนะคะ แบบตะโกนกันไปเลยทีเดียวนะคะ นี่คือเหมือนประมาณว่าตลับทองทั้งทียกซุ้มให้เต็มที่เลย อ่า นี่ค่ะ การแกะลายงานแกะลายต่างๆ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็ นี่ให้ด้านบนมีอาร์มมีบ่าอยู่ด้วยนะคะ ชื่อ นี่ อีกด้านหนึ่งปิดสนิทเช่นกันนะคะ เอ้ย มันเป็นแบบลิ้นแบบนี้นะคะ ลิ้นแบบเกยขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องปิดได้ตึบๆนะคะ เพราะใบเนี่ยมันค่อนข้างหนักด้วยนะคะ แล้วก็เลย งานมันก็ค่อนข้างโอเคดีเลยนะคะ แล้วก็ทองก็โอเคดี สภาพก็ดี อ่ะ triple D นะคะ แล้วด้านล่างนะคะก็ สลักก็ยังใช้งานได้ตามปกติเนาะ นี่เลย เหมือนใหม่ use like new คือตลับทองเราเนี่ยหลายครั้งนะคะ ลูกค้าเดินผ่านถามว่านี่มือหนึ่งหรือมือสองนะคะ แล้วก็คินฐิติก็ตอบไปว่ามือสองค่ะ ลูกค้าก็บอกว่าอ้าวนึกว่ามือหนึ่งนะ คือมือสองแล้วเราก็ขายสภาพเดิมๆของตลับนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบชุบไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คืออย่างเนี่ยที่เราทำปกติก็คือเดี๋ยวน่าจะออกคลิปใกล้ๆนี้นะคะ ก็คือเหมือนแบบเราก็แค่ เราแค่ล้างในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาล้างจานเท่านั้นเองนะคะ เพื่อทำความสะอาดพวกคราบเหงื่อขี้ไคลต่างๆนะคะ เพราะเป็นตลับมือของมือสองเนาะ นี่นะคะ สภาพยังดีจริงๆ ดูห่วงนะคะ ห่วงนี่ ยังเหมือนใหม่อยู่เลย แทบไม่มีรอยแบบเหมือนบิดอย่างนั้นเลยนะคะ ลึกๆอะไรอย่างนี้ นะคะ สวยงาม ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ คือเขาเป็นตลับที่เข้าทรงเหรียญเสมาเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไหนตามหาอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเชียร์ใบนี้สุดๆนะคะ เพราะแต่นอกจากใบนี้เนี่ยก็เคยมีรีวิวอีกใบหนึ่งไปที่เบากว่านี้ด้วยนะคะ ก็ เรียกได้ว่าดูได้ตามความชอบได้เลย ใบนั้นรู้สึกจะเป็นขัดเงานะคะ แต่ใบนี้ก็จะเป็นแกะลายทั้งใบ คนละสองแบบสองสไตล์นะคะ นี่สวยงามมาก แล้วก็ใบนี้นะคะ น้ำหนักของใบนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด กรัมนะคะ ก็คือบาทกว่า เห็นแบบเปิดหน้าหลังอย่างนี้แต่หนักบาทกว่านะคะ ก็คือถ้ายิ่งเป็น อื้อหือ บอกเลยว่าต้องจัดเต็มนะคะ จัดเต็มเท่านั้น มันจะเหมือนเวลาที่ใส่ตลับเนี่ยก็จะดูดี เหรียญพระก็จะดูดีขึ้นมา พระสวยแล้วใส่ตลับยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะคะ นี่เราไม่ได้อวยนะคะ แต่พูดจากแบบนอกจากสวยแล้วเนี่ย ความสวยงามแล้วก็คือช่วยโปรเทคพระได้อีกด้วยนะคะ ยิ่งท่านไหนเนี่ยอยากเลี่ยมกันน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เลี่ยมกันน้ำแล้วใส่ในตลับเนี่ย พระเนี่ยก็จะเหมือนแบบเซฟพระไปได้ด้วย ยิ่งสำหรับพระเนื้อผงเนี่ยยิ่งควรที่จะใส่ตลับนั่นเองนะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองวัดขนาดดีกว่านะคะ เผื่อว่าท่านไหนมีเหรียญเสมารุ่นอื่นนะคะ ใส่กันได้ ก็อย่างหน้าจอของใบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่สาม สูง สามจุดหนึ่ง เซนนะคะ ส่วนความกว้างนะคะ เดี๋ยววัดสองช่วง ช่วงแรกนะคะ อยู่ด้านบนนี้ สองจุดหนึ่ง เซนนะคะ ที่หน้าจอ แล้วก็ความกว้างด้านล่างตรงนี้ สองจุดสาม เซนนั่นเองนะคะ ก็เผื่อท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากได้ตลับ เหรียญเสมาใบนี้นะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ก็ร้านเรานะคะอยู่ที่ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงวาน ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ เอ้ย จันทร์ถึงอาทิตย์สิ คือเปิดเจ็ดวันเลยนะคะ ต่อสัปดาห์ เปิดทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก่อนเข้ามาก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ เพราะจะได้เรียกว่าไม่เสียเวลากันนะคะ เหมือนมาแล้วจะได้เจอกันนั่นเองนะคะ เผื่ออยากมาเยี่ยมชมเที่ยวดูตลับนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังรับซื้อค่ะ รับซื้อตลับทองกรอบทองด้วยนะคะ เศษทองด้วยนะคะ ท่านไหนมีก็มาแบ่งปันให้ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยนะคะ ใบนี้เชียร์เลยค่ะ